จากเด็กขุดส้วมหาค่าเทอม ไม่คิดได้เป็นเศรษฐีพันล้าน เปิดอาณาจักรสายเชียร์วงศ์วิโรจน์ บั้นปลายเลือกใช้ชีวิตอยู่บนหาด 500 ไร่ เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับนักแสดงตัวประกอบชื่อดัง สายเชียร์วงศ์วิโรจน์ นักแสดงตัวประกอบหน้านิ่ง ได้รับรางวัลสิงโตคาน นอกจากจะมีบทบาทการโฆษณาสุดฮา เขายังได้เป็นสตันท์แมนในหลายๆเรื่องอีกด้วย ก่อนที่เขาจะมีชื่อเสียงได้เหมือนในปัจจุบัน เขาเคยมีอาชีพมาก่อน ก่อนจะมามีชื่อเสียงชีวิตในวัยประถมของเขา ครอบครัวสายเชียร์นั้นมีอาชีพทำนา หากวันไหนฝนตกหนักก็ไม่มีข้าวกิน ไปหาหน่อไม้มาเพื่อเอาไปขายแลกข้าว รับจ้างบ้าง ไปกอกมันสำปะหลังตากไปกอกใส่กระสอบ ราคาตอนนั้นกระสอบละสลึง ช่วงนั้นผักผลไม้ราคาถูกมาก ไปซื้อตามวัดเอาลำไยมามัดขาย รับจ้างส่งกระบือคิดค่าตัวละ100 บาท ตื่นตี 5ออกจากบ้าน ไปส่งกว่าจะกลับก็6 โมงเย็น ส่วนเวลาไปเรียนก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียนวันละ3 กิโล ไปทำงานช่วยครูขุดชักโครกแลกค่าเทอม ช่วงที่ยังเป็นช่างเชื่อม ก็ไปเห็นหนังสือพิมพ์รับสมัครตัวประกอบได้800 บาท แต่ว่าต้องเสียค่าสมัคร150 บาท แต่โชคดีที่มีเพื่อนที่รู้จักกับคนสอนคิวบู หลังจากที่ได้งานแล้ว งานแรกคือไปเป็นทหารเฝ้าประตูครับ ยืนเฉยๆได้มาประมาณ250 แต่ด้วยความขยันของตัวเองนี่แหละ ตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ ยังไม่มีอะไรยังไม่มีงาน เช่าบ้านอยู่ก็ค้างค่าเช่า แล้วมันก็หิวข้าวไม่มีอะไรจะกิน ชนิดที่ว่าเก็บเศษกระเทียมหอมแดงเครื่องปรุงมาม่า แต่มันสอนให้เรารู้จักความอดทน คนลำบากจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด ปัจจุบันเขาได้เป็นนักธุรกิจเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ทำที่ดินแบ่งขายที่นครปฐม อีกทั้งยังแปลงพื้นที่ที่เขามีให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วย ที่ดินว่างเปล่าจำนวนกว่า 500 ไร่นี้ ทางบริษัทสยามชัย .com จำกัด มีโครงการที่จะพัฒนาแบ่งขายที่ดินทำเลสวย ติดแหล่งน้ำ และมีระบบน้ำประปาชุมชนส่วนกลาง ดูแลโดยหน่วยงานราชการให้กับประชาชนทั่วไป และยังแบ่งพื้นที่ให้กับประชาชนอีกด้วย โดยทำสัญญาเป็นเจ้าของที่เพียง 10,000 ได้ตั้งชื่อว่าสยามหาดทราย สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ใช้ที่ประมาณ 50 ไร่ เอาทรายมาถมกัน รวมถึงต้นมะพร้าวอีกด้วย ตนนั้นก็ยังรับงานแสดงอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะมีอาชีพเป็นหลักแหล่งแล้ว เพราะการแสดงเป็นงานที่เรารัก สายเชียร์ยังเผยถึงการแบ่งชนชั้นระหว่างสตันท์แมนในไทยและต่างประเทศว่า เข้าใจว่าบางทีในกองถ่ายถูกบีบด้วยงบ พองบน้อยนักแสดงตัวประกอบก็โดนก่อน คิดในแง่ดีตอนเป็นตัวประกอบได้กินน้ำเปล่า ถ้าขยันมากขึ้นก็จะได้กินน้ำอย่างอื่น